สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลสูงเนิน เรามีนัดกับนายกนครกิติพูลธนากรนะคะ นายกที่ประกาศว่าที่นี่เป็นเรือนตาย และอยู่ในตำแหน่งนี้มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เป็นนักพัฒนา นักจิตอาสา ข้อสำคัญนายกนครคือผู้ก่อตั้งโครงการบ้านกลางผู้สูงอายุของตำบลสูงเนิน แห่งแรกที่มีประชากรมากกว่า สิบสี่ ชุมชนนะคะ และมีผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ สี่ร้อย หลังคาเรือนที่นายกนครจะต้องดูแลในโครงการ
<laughs> ซื้อไม่หมด
แล้วแล้วแล้ววันนี้ทำอะไรบ้างคะ
เอ่อวันนี้ก็นี่แหละครับพาพาลูกศิษย์มามามอบแพมเพิร์สให้กับชมรมผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อชมรมผู้สูงอายุ
ที่ตามตามครับเอ่อท่านนายกก็พาผมไปดูไปดูมาแล้วว่าการเป็นอยู่เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม แล้วก็เลยตอบโจทย์ก็คือแพมเพิร์ส
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าท่านนายกบอกแพมเพิร์สขาด แพม <laughs> เพิร์สขาดก็
ครับ
ช่วยเหลือทางนี้เอาครับ
ครับ กลับมาตรงที่นายกทำไมอยู่ดีมาโฟกัสกลุ่มกลุ่มสักยันต์นะฮะ
ท่านนายกค่ะ
สื่อสารอะไรกับคนรุ่นนี้ คนคนกลุ่มนี้ยังไงฮะ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือจริงๆภาพที่เรามองนะครับกลุ่มสักยันต์เนี่ยภาพแรกเลยคือเรากลัว
ครับ อ่าอ่า
นะครับแล้วเรามักจะกลัวแต่ว่านิสัยผมคือผมกลัวอะไรผมจะยิ่งเข้าไปใกล้ แล้วผมก็เข้าไปศึกษาว่าเฮ้ยกลุ่มนี้ไม่ใช่ธรรมดา
อืม
นะครับเขาเป็นกลุ่มศิลปะ นะครับซึ่งพวกเราเนี่ยพยายามยัดเยียดความน่ากลัวให้เขา
อืม
เราสร้างภาพของความน่ากลัวของคนสักยันต์ให้กับสังคม
อืม
นะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องเหล่านี้วันนี้เนี่ยสังคมเปลี่ยน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเยาวชนเนี่ยเขาคิดอะไรดีๆได้ นะครับวันนี้เขาสักยันต์เขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
นะครับผมก็เลยเชิญชวนว่าเฮ้ยพวกเราต้อง
อืม
เอ่อแก้ไขสังคมนะครับให้เขาได้รับรู้ว่าถึงแม้เราจะมีรอยสักนั่นคือศิลปะที่เราชอบ
อืมอืม
นะครับ ความเป็นคนต่างหากความดีที่อยู่ในร่างกายต่างหากคือสิ่งที่เป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นข้างนอกรอยสักมันก็แค่เหมือนเสื้อผ้าที่เราเลือกมาใส่นะครับและเราเลือกตรงนี้เพราะเรารักและเราพร้อมที่จะอยู่กับมันเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนสังคมได้ก็ต้องทำให้เขายอมรับว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับถึงแม้เราจะมีรอยสักเราก็เป็นคนดีและเป็นความเอ่อเป็นคนดีจากข้างในจริงๆนะครับจึงจะเปลี่ยนสังคมได้
อืม แล้วนายกเป็นผู้ใหญ่ใจดีไง แล้ว คุยคุยกับเด็ก อันนี้รุ่นใหม่เลยนะ
ครับ
สื่อสารยังไงฮะ ใช้วิธียังไงฮะ คุยเขาแล้วแบบ เออไว้เขา get แล้วแบบมันเริ่ม start up กับสูงเนินเงี้ยฮะ
ฮะ คือเราก็ต้องมองว่าเขาเป็นครอบครัวเรา นะครับเป็นพี่เป็นน้องเราเราก็จะบอกในสิ่งที่ดีว่าคุณควรจะทำอะไร นะครับ แล้วเรามีทางเลือกให้นะครับ
อ๋อ
เราอย่าไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะครับ
อืม
ต้องแสดงความชัดเจนว่าเรารักศิลปะและเราชอบในสิ่งนี้
อ๋อ
นี่คือชีวิตส่วนหนึ่งของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
อืม
เราก็ต้องเปิดโอกาส นะครับ ให้เขาเนี่ยเข้ามาแสดงบทบาท แสดงความดีที่อยู่ข้างในของเขานะครับ ด้วยการให้เขามาช่วยเหลือสังคมได้นะครับ เราก็เปิดโอกาสว่าเฮ้ยคุณต้องมาแสดงศักยภาพของช่างสัก เรามีช่างสักในประเทศผมว่าน่าจะหลายหมื่นคน และถ้าทุกคนได้เห็นว่านี่คือตัวอย่างของการทำ ความดีง่ายๆ ผมอยากให้ทุกที่
อืม
นะครับ ทุกที่ทั่วประเทศไทยทำแบบนี้ ไม่ต้องมาทำที่นี่ แต่ทำที่ที่ใกล้ตัวคุณที่สุดนะครับ
อืม อืม
ผมจะบอกกับทุกคนว่าทำบุญ ทำไอ้ที่ใกล้ตัวที่สุดก่อน
อืม อืมอืม
และที่ใกล้ที่สุดก็คือพ่อแม่คุณทำแล้วหรือยัง นะครับหลังจากนั้นคุณจึงช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้าง
อืม
คนที่มีบุญคุณนะครับ คนที่เรารัก คนที่เราอยากจะอุปการะหรือดูแล นั่นแหละครับ คือการทำบุญอย่างแท้จริง ไม่ต้องเยอะ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ
แล้ววันนี้ชวนเข้ามา พาเขาไปดูอะไรฮะทำไมเขา
เอ่อผมให้เขาได้เห็น
ครับ
เอ่อชีวิตของคนถูกทิ้ง นะครับเป็นผู้สูงอายุ
อืม
ที่ไม่มีคนดูแล
อืม
ป่วยติดเตียงนะครับ ถ้าหากเราไม่มีอาสาสมัครที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ชีวิตเขาจะรันทดมาก เพราะฉะนั้นเราจึงประกาศกับที่นี่ว่าเราไม่ปล่อยแม้แต่ชีวิตเดียวให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง เราจะเข้าไป support ทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ เราประกาศเลยว่าเทศบาลตำบลสูงเนินเหมาะเป็นที่ที่จะมาแก่ตายมากที่สุด เพราะเราไม่ทิ้งใคร
แต่ตอนนี้ หน้าที่แรกก็คือต้องเป็นคนสูงเนินก่อนหรือเปล่าฮะ
ไม่จำเป็นฮะหลายคนที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็บางทีก็ไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่แต่คุณอยู่
ไม่จำเป็น
ใกล้เราเพื่อให้เราดูแลได้อย่างทั่วถึง
อ๋อ เงื่อนไขในการที่จะเข้ามาบ้านพักคนชราของสูงเนินที่บอกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลย นายกขยายความตรงนี้หน่อยครับ
คือจริงๆคุณต้องเป็นคนโชคร้าย
ครับ
คุณถึงจะได้เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ เพราะถ้าคุณไม่ บาดเจ็บไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ถูกทิ้ง
อันนี้อันแรกเลย
คุณก็ต้องช่วยตัวเอง
ไม่ใช่มีเงินแล้วฉันอยากมาฝากมาเอาพ่อแม่มา
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราไม่รับเงิน
มาฝากเลย
ที่นี่เรามีแต่หัวใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่กันด้วยหัวใจนะครับ
อืม
เงินมันเป็นเรื่องของนอกกายนะครับ
ไม่
คนที่ป่วยนอนติดเตียง คุณเอาเงินไปให้เขา เขาจะดีใจไหม
อืมอืม
แต่ผมพบว่าเวลาผมที่เข้าไปขนาดคนตาบอดเมื่อเร็วๆนี้ผมพาทีมงานไปล้างบ้านแล้วก็จัดบ้านให้นะครับ ผมแค่ทักว่าลุงสิทธิ์เป็นไงครับ แกร้องไห้เลย แกประกาศเลย ตะโกนมานายกมานายกมา นายกมา
อื
นี่นี่ต่างหาก
ไม่ จุดแรกในการทำตัวเนี้ยนายกยังไงฮะอยากให้ให้
คือเราเห็นคนแก่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ให้เล่าเรื่องนี้หน่อย ครับ
แล้วก็ไม่มีใครดูแล นะครับ เราพบว่าที่บ้านแมวเนี่ยมีผู้สูงอายุแบบเนี้ยแล้วอยู่อย่างอดอดอยากอยากแล้วก็ทรมานมากเดินก็เดินไม่ได้ นะครับ บ้านก็ ยกพื้นสูงนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืมอืม
เบื้องต้นเลยเนี่ยเราไปยุบบ้านลงก่อน นะครับ เอาให้มาอยู่กับพื้น เทพื้นคอนกรีตให้
อืมอืม
นะครับแล้วก็ขอให้ข้างบ้านเนี่ย เริ่มทีเดียวเนี่ยผมให้ตังค์ข้างบ้านว่าเฮ้ยช่วยซื้อข้าวกับข้าวให้แกกินหน่อย นะครับ
อืมอืมอืม
อพอเราเริ่มซื้อนะครับ ชาวบ้านที่อยู่รอบข้างก็เริ่มเวลาทำอาหารเช้า นะครับ
อืม
แกก็จะแบ่งกันมานะครับ เอามาให้นะครับ เที่ยงก็จะมีอาหารมาให้ มันก็เลยเริ่มเป็นความผูกพัน
กี่ปีแล้วฮะเรื่องราวตรงนี้
เราทำมาเกือบยี่สิบปี
โอ้ยี่สิบปีแล้ว
ครับ
นี่ให้ชื่อโครงการ
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆสร้างเป็นวัฒนธรรมขึ้นมา
ว่า
ใช่ครับก็เชิญชวน
ที่นี่
ผมจะบอกกับทุกคนว่าพวกเราอ่ะเกิดมามีกรรมทุกคนแหละ เราทำความไม่ดีมากที่สุดก็คือกับพ่อแม่เรา และที่สำคัญที่สุดเราโกรธกับเพื่อน เราไม่ดีกับเพื่อน เราขอโทษเพื่อนง่ายนิดเดียว ผมถามสักนิดว่าพวกเราทุกคน เคยขอโทษพ่อแม่เราไหม
อืม
เราไม่ขอโทษนะเพราะเราคุ้นเคย เพราะเราคิดว่าท่านเลี้ยงเรามา ท่านรู้จักเรา ท่านอภัยให้เราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราละเลยเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนมีกรรม
อืม
วันนี้คุณจะต้องมาชดใช้กรรม นะครับ ไม่งั้นชีวิตคุณจะไม่มีความสุข และที่สำคัญ เมื่อคุณไม่สนใจเรื่องนี้ ในอนาคตคุณอาจจะเป็นผู้ถูกทิ้ง คนหนึ่ง
อันนี้เราให้ชื่อว่าโครงการผู้สูงอายุ
บ้านกลางผู้สูงอายุ
บ้านกลางผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วนายก โครงการนี้นายกปฏิเสธเงินจากรัฐบาล
ใช่ครับ รัฐบาลโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ครับ
จะให้งบประมาณเราสามสิบล้านบาท เพื่อสร้างบ้านพักคนชราที่นี่
อืม ครับ
นะครับ เนื่องจากเห็นข่าวในไทยรัฐนะครับว่าเราดูแลผู้สูงอายุอย่างไร ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ต้องการเงิน และผมไม่เห็นด้วย ที่จะมีบ้านพักคนชรากระจายอยู่ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำบ้านพักคนชรามากขึ้นเท่าไหร่ ผู้สูงอายุโดยเฉพาะพ่อแม่จะถูกเอาไปทิ้งที่บ้านพักคนชรามากขึ้นเท่านั้น มันเท่ากับส่งเสริมให้ลูกทำเลว เพราะฉะนั้นผมไม่เอา ผมไม่เห็นด้วยและผมไม่ให้สร้างที่นี่
ปฏิเสธเลย
และเราก็บอกว่าเรามีวิธีการดูแลผู้สูงอายุเรา
วิธีการของเราก็คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
นะครับ ใช่ครับ
เพียงแต่เราอ่ะเอาเข้าไปดูแลว่าท่านขาดเหลืออะไรต้องการอะไร
ฮะ ใช่ครับ คือผู้สูงอายุเนี่ย เขาจะเหงาทางใจเป็นอย่างแรก
หมายถึงว่าผู้สูงอายุก็ยังอยู่บ้านของเขาอยู่
ยังอยู่บ้านตัวเองฮะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเรามากำหนดนะครับ แล้วก็ขออาสาสมัครเนี่ย
โอเคอ่าอ่า
ให้เข้าไปดูทั้งเจ็ดวันทั้งสามเวลา
อ๋ออ๋อหลักคิดอืมอืม
นะครับเช้า เที่ยงเย็นนะครับต้องเอาไปดูว่าอาหารกินหรือยังยาที่โรงพยาบาลให้มากินหรือยังจัดยาให้นะครับบ้านเรือนสกปรกก็จัดบ้านให้ถ้ามันสกปรกมากทนไม่ไหวก็เราระดมคนเทศบาลไปล้างให้ขัดให้แล้วก็จัดระเบียบใหม่
แล้วอาสานี้มีเยอะไหมฮะที่มามา
เอ่อร้อยสิบสามคน
ร้อยสิบสามคน
ครับตอนนี้มีร้อยสิบสามคนแล้วเราก็มีอสมกับกรรมการชุมชนที่ช่วยเราอีกประมาณห้าร้อยคน
แล้วแนวคิดนี้ทำมา ยี่สิบ ปีแล้วมีที่อื่นเอาเป็นโมเดลที่ไปก๊อปปี้ทำมีไหม
เอ่อ เราจะเห็นว่าวันนี้ถ้าเรา search ใน Google เราจะเห็นบ้านกลางคำว่าบ้านกลางบ้านกลาง
อืมคำว่าบ้านกลาง
ครับเยอะมากนะครับเอ่อผมยกตัวอย่างที่ชุมพรนะครับอบจชุมพรเนี่ยมาดูงานที่นี่
ครับ
นะครับเขามีบ้านพักคนชราอยู่ที่นั่นแล้ว
อืม ครับ
นะครับปรากฏว่าเขาเลิกบ้าน บ้านพักคนชรานะครับแล้วก็ไปทำเป็นบ้านกลางแบบเราเนี่ยนะครับวันนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้เขา
อ๋อ อืม
happy มากเพราะรู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า
อืมก็ได้สร้างคนด้วยได้สร้างคนได้สร้าง
ใช่ครับ
แล้วในพื้นที่ของเอ่อสูงเนินเนี่ยนะคะ
อาสา
ครับ
เอ่อมีบ้านกลางผู้สูงอายุเนี่ยกี่หลังคาเรือนคะที่เราดูแล
เอ่อตอนนี้ในเทศบาลเรามีอยู่สามสิบสี่
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
นะครับแล้วเราก็กำลังส่งต่อแนวคิดเนี้ยไปให้อบตมะเกลือเก่า ซึ่งตอนนี้เขากำลังเริ่มทำ
อ๋อก็มีนะ
นะครับ
อืม
อ่าก็ ได้มา สี่ห้า ปีก็เริ่มเริ่มจะเข้าที่นะครับแล้วก็เรามีอาจารย์จาก
อืม
สถาบันของมหิดลเข้ามาทำวิจัย นะครับว่า
อืม
บ้านกลางผู้สูงอายุคืออะไร นะครับหลังจากนั้นไม่นานมันก็เลยกลายเกิดขึ้นว่ามี long term care
อ๋อ
นะครับเกิดขึ้นมานะครับก็จากแนวคิดเนี้ย
เหรอ อันนี้แสดงว่า เราจบจนเขาเสียชีวิตเลยฮะ
ใช่ครับ
ปิดจ็อบคือแต่ละบ้าน
เราเผาให้ด้วยครับ
โอ้ขนาดนั้นเหรอ
ครับ
ดูแลจนบั้นปลายคือสบายเลย
ใช่ครับ ฮะ
เอาแล้วลูกหลานเขาเคยกลับมา
เอ่อก็มีบ้างนะครับพอเสียชีวิตไปเนี่ยเราก็จะสืบดูว่ามีลูกหลานที่ไหนเราก็อยากให้มาเคารพศพเป็นครั้งสุดท้ายก็มีบางคนก็มานะครับแต่บางคนก็ติดต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าทิ้งไว้เป็นสิบปีนะ
อืม อืม
แต่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุที่อยู่ในการดูแลของโครงการบ้านกลางเนี่ย
ครับก็
ก็จะมีลูกหลานดูแลอยู่บ้างไหมคะหรือว่าไม่มีเลย
เอ่อก็มีบ้างบางคนแต่ส่วนมากที่ที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยก็คือไม่มีใครเลย แม้แต่บ้านเนี่ย ก็ต้องไปขอความกรุณาเจ้าของบ้านที่แกอยู่เนี่ยนะครับให้ขอให้แกอยู่จนกว่าจะเสียชีวิต นะครับโดยไม่มีค่าเช่าไม่มีอะไร เราไปช่วยกัน
ป่วยไข้ก็มีสาธารณสุขเข้าไปดูอยู่แล้วอสม
ป่วยไข้เนี่ย
ยาเยอะถ้าป่วยหนัก
เราจะมีอาสาสมัครเอารถไปส่งที่โรงพยาบาลเลย
ๆอ๋อ
นะครับแม้กระทั่งหมอนัดเนี่ยก็จะมีอาสาสมัครนะครับ เขาก็จะมีมอไซค์พ่วงข้างอะไรเงี้ย พาไปโรงพยาบาลตามที่หมอนัด
โอ้โห
ฮะ ช่วงโควิดเนี่ยก็ไปรับยามาให้ด้วย นะครับ
เมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าดูแลทั้งเจ็ดวัน วันละสามเวลา
ใช่ ใช่
นั่นหมายถึงรวมอาหารการกิน
ครับ
ด้วย
ครับ
แล้วก็สุขภาพด้วย
ครับ
สาธารณสุขอนามัยทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่แต่เบี้ยบำนาญนี่ก็เป็นของรัฐบาลที่มาแจกคนชราห้าร้อย
เอ่อเขาก็จะได้ เอ่อ เบี้ยผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุไป
นะครับก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย แล้วก็เบี้ยผู้พิการอีก
อ๋อ
แปดร้อย นะครับ เงินพวกนี้เราก็ให้เขาอะนะครับ
อืม
เราก็ให้เขาเพราะว่าบางครั้งเขาก็อยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ และที่สำคัญนั่นคือของเขา ให้เขามีความสุขกับรายได้ที่รัฐบาลให้มา
ครับครับ
แล้วให้เขารับรู้ด้วยว่ารัฐบาลเองก็ไม่ได้ทิ้งเขาหรอก แต่ว่ามันดูแลไม่ทั่วถึง
แล้วช่วงโควิดเนี่ยภาระในการดูแลเรา ต้องมีมาตรการเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
เอ่อเราก็สอนเขาอะฮะให้ระมัดระวังนะครับ
อืม
เราก็มีหน้ากากไปมอบให้ มีเจลนะครับไปให้นะครับ แล้วก็สอนคนที่ดูแลนะครับ ให้ให้เฝ้าระวัง
ในกลุ่มทั้งหมดที่นายกดูแลเนี่ย ไม่มีใครโดนโควิด
ไม่มีครับในเขตผมไม่มีโควิดแม้แต่คนเดียว
อ๋อ อืมอันนี้ใช่ไหมฮะที่มาอันนี้
อันนี้เป็นพี่เลี้ยงฮะ
อยู่นี่คือใคร
พี่เลี้ยงที่ดูแลครับ
อ๋อพี่เลี้ยงนะ
คนเหล่านี้เป็นอาสาสมัคร
อ๋อ
พวกนี้ไม่มีเงินเดือนนะ ทุกอย่างด้วยหัวใจอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
เป็นอาสาสมัคร
ใช่ครับ
โอ้โห
และที่สำคัญบางครั้งต้องควัก ทุนเจ้าของเพื่อเพื่อซื้อของที่ขาดมามาดูแลผู้สูงอายุด้วยตัวเอง
ในนี่คือหนึ่งในร้อยสามสิบสามคน
ใช่ครับ
โอ้โหนายก
บางคนดูแลมาแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำปีสองปี
นะ
นะครับ
อยู่ตั้ง
คนหนึ่งต่อหนึ่งบ้าน
เอ่อก็ก็แล้วแต่ความสะดวกบางคนเนี่ยเขาขยัน บ้านเดียวเขาไม่พอ คือบางทีเขาห่วงอะไปบ้านนี้แล้วก็ยังไม่ได้ไปบ้านนู้นก็
อืมก็เหมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติไปแล้ว
ใช่มันกลายเป็นความผูกพันไปแล้ว นะครับ เวลาที่ผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่เสียชีวิต พี่เลี้ยงที่ดูแลเนี่ยร้องยิ่งกว่า ร้องไห้ยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับ เหมือนกับญาติเสียเลย นะครับ แทนที่จะบอกว่าเออพ้นละดีใจนะครับ เสียชีวิตสักทีไม่ฮะร้องไห้ยิ่งกว่าญาติตัวเองเสียอีกนะครับ เพราะมันเป็นความผูกพัน มันกลายเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งเราอยากจะให้มันเกิดอย่างเงี้ยในสังคมไทย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงครับได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนี่กี่ปีแล้วครับ
เข้ามาได้เก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วจับพลัดจับผลูไงมามาเป็นพี่เลี้ยงผู้สูงอายุได้ไงกับบ้านก็ลาง
ก ใจรักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ คือพอเข้ามาอยู่จุดนี้เรายิ่งมีความสุขคือ คนแก่ก็ชอบเราเราก็ชอบคนแก่เออพอ
อ๋อ
ถึงเวลาเขาก็จะเรียกไปทำนู่นทำนี่ให้กิน มาเช็ดตัวให้หน่อยมาพาไปนู่นไปนี่หน่อยอย่างเงี้ยก็เลยเป็นว่าเราติดกับคนแก่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ตอนนี้เราดูอายุเท่าไหร่คนแก่ที่
ถึงแปดสิบกว่าค่ะ
แปดสิบกว่า
เก้าสิบก็มีค่ะ
กี่คนนะฮะที่ป้านวลดูเนี่ย
สิบคนค่ะ
สิบคน
ค่ะ
ทำมาเก้าปี
ค่ะ
ลองเล่าที่กิจวัตรวันหนึ่งทำอะไรบ้างอ่ะ
วันหนึ่งนี่พอเราขายของเสร็จแล้วก็
ตื่นขึ้นมาอ่ะ
วันนี้จะไปเยี่ยมบ้านนี่ก็จะว่าเออยายกินข้าวหรือยังคะหิวไหมจะกินอะไรไหมอย่างเงี้ยน่ะซื้อมาให้กิน ถ้าเขาว่าไม่ซื้อเขาให้เราทำให้เราก็ทำอืม
อ๋อ
วันนี้เขาอยากไปหาหมออ้าวแล้วก็ไป เอารถแฟนมารับไป
คือเราก็มีอาชีพส่วนตัวของเราด้วย
ค่ะ
แต่นี่ก็อาสาไปดูแลคนแก่
ค่ะ ค่ะ
ถือถือว่าเป็น
เพราะว่าเขาเขาเรียกร้องเราก็คือเขาอยู่กับเราเรามีเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ
งานวุ่นวายเรา แล้วป้านวลเนี่ยที่บ้านมีสมาชิกกี่คน
อ๋อ มีลูกหลานแต่เขาไม่อยู่ด้วย
<laughs> เราเลยเอาคนแก่มา
<laughs> อยู่สองคนตายายก็ถืออาชีพนี้อยู่กับคนแก่ไปเลยค่ะ
อ๋อ เรามีพ่อมีแม่ไหมเนี่ย
พ่อกับแม่เสียแล้วค่ะ
อ๋อก็เลยได้คนแก่กลุ่มนี้มา
ค่ะ ค่ะ
แปดเก้าคนทำมาเก้าปี
ค่ะ ก็
เอาเล่าต่อเล่าต่อพอแต่ละวัน
ทำนานกว่านั้นแต่ว่าเข้ามาในกิจกรรมนี้จริงๆนะเก้าปีค่ะ
เก้าปี
จะอยู่กับคนแก่อย่างนี้ตลอด
ใครชวนมาใครชวนมาตอนแรกอ่ะ
อ๋อ เพื่อนอสมแล้วก็หมอในโรงพยาบาลชวนให้มาทำตรงนี้ค่ะ
อืมเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
ก็คือแบบเราเคยดูแลพ่อแม่เราเนาะเออพอพ่อแม่เสียได้มาดูจุดนี้ก็เหมือนกับมันเติมเต็มให้กันและกันอย่างนี้นะคะ
อ่าอ่า อืมเราไม่รังเกียจอะไรเขา
ไม่รังเกียจเพราะว่าพอเขาเหงา เราไม่ไปเนี่ยเขาก็ให้คนมาตาม
เหรอ
อ่าอย่างยายสมพรหย่อนจะบอกนี่นะคะเขานอนติดเตียงมาสามปีแล้ว
โอ
พอไป้เนี่ยเขาถ้ามาเห็นเราไปเขาจะโวยวายด่าลูกด่าเต้าเขาเนี่ยพอเห็นไปเขาก็อารมณ์ดีเขาก็มีการร้องเพลงให้เราฟังอยู่นะ
อ๋อ
อ่าจะร้องเพลงให้ฟังอ่า
อ๋อส่วนมากกลุ่มกลุ่มคนที่มาอยู่บ้านกลางจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เขาก็อยู่บ้านเขานั่นแหละค่ะแต่เขาก็มีลูกแต่ว่าเขาก็แบบลูกเขาก็ไปทำงานขาดความอบอุ่นเราก็ต้องไปเสริม
อ๋อ
เติมเต็มให้ตรงนั้นให้ค่ะ
ถามจริงๆป้านวลได้อะไรได้อะไรบ้าง
คือ ได้ความสุขใจค่ะ เกิดมาเราจนอยู่แล้ว เราไม่มีอะไรให้เขาเราคือเอาแรงกายแรงใจเราเข้าไปช่วยเขาค่ะ จะถามว่ามีเงินไหมไม่มี แต่มีใจให้เต็มร้อยค่ะทำงานเจ้าของอยู่นี่ก็พอเขาโทรมาว่านี่หมอนัดนะก็ต้องไปทิ้งงานไว้เอออันนี้คือนิสัยของเจ้าของอยู่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เราได้ฟังวิสัยทัศน์ของนายกนคร ผู้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วปฏิเสธเงิน สามสิบ ล้านในการที่จะจัดสร้างบ้านพักผู้สูงอายุ เพียงเพราะท่านมองว่านั่นคือการผลักไสผู้สูงอายุออกจากครัวเรือนออกจากญาติพี่น้อง แต่ท่านเลือกที่จะทำโครงการบ้านกลางผู้สูงอายุ นั่นหมายความว่าผู้สูงอายุยังคงอยู่ที่บ้านของตนเองพักอาศัยอยู่ แต่จะอยู่ภายใต้การดูแลของโครงการบ้านกลาง โดยจะมีจิตอาสาเข้าไปดูแล ทุกวันทั้ง เจ็ด วัน และวันหนึ่งมี สาม รอบนะคะ เช้ากลางวันเย็นในการที่จะไปเติมเต็มความสุข ไปให้ไปส่งอาหาร พาไปหาหมอ ไปนั่งคุยทำให้ผู้สูงอายุคนนั้นมีความสุขขึ้นมา และไม่ได้ขาด ก็ไม่ได้ขาดความรักความอบอุ่นจากคนในชุมชนนะคะ อันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งและเป็นต้นแบบของประเทศไทยที่หลายๆตำบลหลายๆเทศบาลควรจะเป็นตัวอย่าง